สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับกลุ่มหมวกฟางที่ว่าหลังจากนี้เนี่ยพวกเขาน่าจะได้รับพลังใหม่ที่เป็นอาวุธซึ่งมันคือเทคโนโลยีโบราณที่มีชีวิตในระหว่างที่พวกลูฟี่นี่อยู่ที่เอลบาฟหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะว่านั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่มีโอกาสเกิดขึ้นพอสมควรนะฮะเพราะว่าถึงแม้ในตอนนี้เนื้อหาในภาคเอลบาฟมันจะเป็นเหตุการณ์และก็เรื่องราวการย้อนอดีตแต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกของลิลิธและก็แฟรงกี้ได้ไปเจอเข้ากับอาคารโบราณซึ่งสถานที่แห่งนั้นเนี่ยลิลิธเนี่ยก็ได้บอกนะว่ามันน่าจะมีอายุราวๆ สามพัน ปีอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าการที่สถานที่แห่งนั้นมันมีอายุยืนนานมา สามพัน ปีแล้วมันเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาที่มันดูล้ำหน้ากว่าในปัจจุบันเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะเป็นการบอกใบ้นะว่าอาคารนั้นมันคืออาคารที่ถูกสร้างมาจากวิทยาการโบราณซึ่งก่อนหน้านี้เวกพังเขานั้นก็ได้พูดไว้แล้วนะว่าวิทยาการจากอดีตมันมีความล้ำหน้ากว่าในปัจจุบันและก็ล้ำหน้ากว่าเอเคด้วยเวกพังเนี่ยเขานั้นสร้างขึ้นมาในปัจจุบันอีกใช่ไหมฮะแต่ว่าวิทยาการและอาณาจักรพวกนั้นมันก็น่าจะสาบสูญแล้วก็จมสู่ใต้น้ำทะเลไปหมดแล้วแต่ว่าเกาะคนยักษ์เอลบาฟพวกเขาน่าอาศัยอยู่บนต้นไม้และพวกเขาเนี่ยก็ยังเก็บเรื่องราวประวัติศาสตร์เอาไว้ที่นั่นเพราะฉะนั้นการที่ลิลิธเธอนั้นเจอเข้ากับซากตึกโบราณที่เอลบาฟนี่มันก็เหมือนจะเป็นการบอกใบ้นะว่าหลังจากนี้พวกลิลิธก็น่าจะได้เจอกับเรื่องราวแล้วก็วิทยาการบางอย่างที่มันอยู่ในตึก สามพัน ปีแห่งนั้น และนั่นก็หมายความว่าลิลิธที่เธอนั้นเป็นหนึ่งในเวกพังและก็อยู่กลุ่มหมวกฟางในปัจจุบันเนี่ยเธอนั้นกำลังจะได้ศึกษาวิทยาการโบราณ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันมีแฟรงกี้ที่อยู่ที่นั่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่สองคนนี้นั้นรวมตัวกันอยู่ที่นั่นและในตึกโบราณที่มีอายุ สามพัน ปีถ้าเกิดที่นั่นนั้นมีแบบปั้นหุ่นยักษ์โบราณเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากที่แฟรงกี้และก็ลิลิธพวกเขานั้นจะไม่ทำการทดลองแล้วก็สร้างหุ่นยักษ์โบราณขึ้นมาใช่ไหมฮะ และแถมเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเอื้อกับเหตุการณ์พวกนั้นเพราะว่าตั้งแต่ศึกการต่อสู้ในภาควาโนะหุ่นแฟรงกี้โชกุนนั้นก็ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ซึ่งในตอนแรกก็คิดนะว่าการไปเจอเวกพังกับเกาะเอเคที่เป็นสถานที่ที่มันล้ำสมัยที่สุดเนี่ยในตอนนั้นแฟรงกี้โชกุนมันจะได้รับการซ่อมแซมและก็ได้รับการอัปเกรดแต่ว่าเหตุการณ์ที่ก่อนนั้นนั้นก็จะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับแฟรงกี้โชกุนมันไม่ได้รับการซ่อมแซมหรืออัปเกรดอะไรสักนิด เพราะฉะนั้นการที่เนื้อหาในภาคเอลบาฟนั้นได้มีการปูทางมาขนาดนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าหลังจบการต่อสู้ระหว่างพวกลูฟี่ท่านอิมและก็อัศวินเทพในตอนท้ายเนื้อหาในภาคเอลบาฟมันก็น่าจะได้มีการพูดถึงตึกโบราณตึกนั้นและในตอนนั้นกลุ่มหมวกฟางอาจจะได้อาวุธใหม่นั่นคือแฟรงกี้โชกุนเวอร์ชันอัปเกรดละมันเนี่ยก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกับหุ่นยักษ์โบราณในเมดอะไรแบบนี้ เพราะว่าวิทยาการที่มันซ่อนอยู่ในตึกนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นวิธีในการสร้างหุ่นยักษ์โบราณอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ และถ้าเกิดว่าในตอนนั้นกลุ่มหมวกฟางนั้นได้รับวิทยาการนั้นมาเนี่ยหุ่นตัวนั้นน่าอาจจะมีชีวิตเหมือนกับเอมเมด ซึ่งมันอาจจะเป็นหุ่นยักษ์โบราณขนาดย่อมที่ลิลิธและก็แฟรงกี้ได้ร่วมมือกันสร้างขึ้นมานะฮะหรือแม้กระทั่งที่เกาะคนยักษ์เอลบาฟมันอาจจะมีหุ่นยักษ์โบราณที่เหมือนกับเอมเมดที่ได้มีการหลับไหลอยู่ที่นั่นเหมือนกันก็เป็นได้ แต่ว่าก็จะมีหนึ่งเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าแฟรงกี้โชกุนรุ่นใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็นหุ่นวิทยาการโบราณที่มันมีชีวิตซึ่งมันอาจจะมาจากการทดลองของเวก้าพังที่เขานั้นเคยทำการทดลองให้สิ่งของเนี่ยกินผลปีศาจเข้าไปแล้วก็ประสบความสำเร็จ โดยที่ผ่านมาแล้วก็จะได้เห็นสิ่งของหลายอย่างนะฮะที่กินผลปีศาจเข้าไปแล้วก็มีชีวิตขึ้นมาแต่ว่ามันเนี่ยก็จะทำได้เพียงแค่ผลปีศาจสายโซออนเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็เลยน่าคิดนะว่าถ้าเกิดแฟรงกี้โชกุนหุ่นเวอร์ชันอัปเกรดที่มาจากวิทยาการโบราณมันได้กินผลปีศาจเข้าไปแล้วมีชีวิตในตอนนั้นก็จะหมายความว่ากลุ่มหมวกฟางนะฮะเขานั้นก็จะได้รับหุ่นยนต์ที่มีชีวิตแล้วก็มาช่วยในการต่อสู้แถมแฟรงกี้เนี่ยยังสามารถเข้าไปขับแล้วก็บังคับมันได้อีกด้วย นี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในตึกโบราณที่ได้มีการปูเรื่องราวให้แฟรงกี้และกลิลิสได้ไปเจอสถานที่โบราณแห่งนั้น เรื่องราวพวกนี้เนี่ยจะเป็นการปูไปสู่แฟรงกี้โชกุนรุ่นใหม่ที่มันเป็นเทคโนโลยีโบราณที่มันมีชีวิตได้แบบนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ